สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคลั่งรักของนนกุลและแอฟทักษอร ตั้งแต่ออกมายอมรับว่ามีการพูดคุยกันมากขึ้นกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ก็ทำแฟนๆฟินฉ่ำปอดกันเลยทีเดียวสำหรับความสัมพันธ์ของนางเอกแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์สันตินธรกุล แม้ตอนนี้จะยังไม่พร้อมใช้สถานะแฟน แต่ก็มีโมเมนต์น่ารักให้แฟนๆได้ฟินกันอยู่ตลอด ยิ่งตอนนี้มีซีรีส์ที่ทั้งคู่แสดงด้วยกันกำลังจะออนแอร์อีกไม่กี่วันสำหรับหารักด้วยใจเธอ Find Yourself ล่าสุดนนกุลได้ให้สัมภาษณ์ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนได้พูดถึงนางเอกรุ่นพี่ เมื่อพิธีกรถามว่า จงอธิบายพี่แอฟภายในสามคำ นนกุลตอบแบบไม่ต้องคิดเลย ว่า สวยน่ารักที่สุด และยังมีคำถามจากพิธีกรที่น่าจะเรียกเสียงกรี๊ดทั้งสตูดิโอเลยก็ว่าได้ เมื่อถามนนกุลว่า ระหว่างคนที่เหมาะสมกับคนที่ทำให้หวั่นไหวจะเลือกอะไร นนกุลตอบทันทีว่า ก็ชีวิตจริงในตอนนี้เลือกใครก็คนนั้นแหละครับ แถมยังทำตาปริบๆเป็นประกายด้วยอีกต่างหาก คลั่งรักสุดๆเลยจ้า และอีกเรื่องที่นนกุลทำนั่นก็คือ ถ่ายรูปคู่กับจอ แอล อี ดี โปรโมทซีรีส์ซึ่งในจอเป็นแอฟทักษอรกับนนกุลนั่นเอง และทางด้านของแอฟทักษอร ก็ได้เอาคลิปดังกล่าวไปลงสตอรี่ด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่างานนี้ต่างคนก็ต่างคลั่งรัก จะไม่ให้แฟนๆฟินได้ยังไงกันล่ะคะเนี่ย ใครผ่านไปแถวนั้นแวะไปถ่ายรูปถ่ายคลิปได้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ